สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะมาแนะนำ ทุกท่านนะคะ ถึงวิธีการสมมติว่าค้นหาชื่อของคนสัตว์สิ่งของนะคะ ที่เราอยากทราบสมมติว่าเราไปเดินท่องเที่ยวหรือไป เลือกซื้อต้นไม้หรือไปท่องอินเทอร์เน็ตเราก็ได้ไปเห็นรูปต่างๆ มาแล้วไม่มีระบุชื่อ แต่เราอยากทราบเราจะทำยังไงกันดีนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เราก็ ถ่ายรูปมาให้ชัดๆหน่อยหรือเซฟรูปมาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเข้าที่ตรงนี้ค่ะ Google นะคะ นี่ บนซ้ายนะคะ คลิกเลย เห็นแถบสีขาวด้านบนนะคะ ตรงช่องค้นหาขวาสุดจะมีรูปกล้องนะคะ แล้วก็คลิกค่ะ แล้วก็เลื่อนหารูปที่เราเซฟมาหรือถ่ายรูปมานะคะแบบมีรูปที่สนใจอยู่รูปนึง คลิกนะคะ ค้นนะคะ เขากำลัง search อยู่ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ โชว์ขึ้นมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีทำการ์ดภาษาไทยด้วยนะคะ แต่ว่าน่าจะไม่มีคำอธิบายนะคะ ก็เลื่อนดูนะคะ เป็นภาษาจีน ภาษาต่างชาติ ภาษาอังกฤษ ภาษาเวียดนามนะคะ ไม่มีภาษาไทย ก็แสดงว่าอาจจะเป็นพืชที่แพร่หลายในต่างประเทศ หรือไม่ใช่พืชที่ปลูกขึ้นได้ง่ายๆในประเทศไทย ก็เลยไม่มีคน มาทำคำอธิบาย หรือว่าทำ เว็บไซต์ของมันโดยเฉพาะ นะคะ ที่จะอัปโหลดลงอินเทอร์เน็ตนะคะทีนี้มันก็พยายามที่จะเลือก ตัวภาษาอังกฤษก็แล้วกันเนาะ คลิกตรงล่างซ้ายก่อน ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วแบบก็คลิกตรงเข้าชมนะคะ เขาชื่อ Cypripedium margaritaceum French นะคะ เป็นพืชที่เกิดขึ้นในภูเขาที่มีหิมะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลี่เจียงในยูนนานในประเทศจีนนะคะ พืชชนิดนี้จะโตได้ดีในพื้นที่ที่มีความชุ่มชื้นนะคะ นี่คือคำอธิบาย สั้นๆนะคะ มันก็กดออกมุมซ้ายบนที่เป็นรูปลูกศรนะคะ ลองดูอีกอันนึงนะคะ นี่ตรงนี้ด้านล่างซ้ายเหมือนกันนะลองคลิกดูอีกรูปหนึ่งว่ามีคำอธิบายอะไรไหม กดเข้าชมค่ะ สำหรับตัวนี้ก็จะมีมาหน้าเดียวเลยนะ เขาก็จะอธิบายว่าช่วงเวลาที่เขาบานเนี่ยก็คือ 2-4 สัปดาห์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ บานในฤดูใบไม้ผลิเนาะ ก็เป็นบอกว่าเขาชอบแสงแบบไหนนะคะ ชอบขึ้นอยู่ในทวีปอะไรเอเชียเป็นต้นนะคะ สปีชีส์ พวกนี้นะคะ รายละเอียดต่างๆ ก็คร่าวๆนะคะ แต่จะไม่ได้บอกวิธีการอื่นๆเอาไว้ แล้วมันก็กดปิดไป ก็คือพอจะทราบได้ว่าต้นไม้ชนิดนี้ก็คือไม่ได้ถูกเลี้ยงในประเทศไทยเป็นหลักเนาะคำอธิบายไม่มี ถ้าเราอยากทราบใช่ไหมคะ ให้เรา Copy ชื่อของเขาที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย แล้วก็เอาไปพิมพ์หรือค้นใน Google อีกทีนะคะ แล้วก็อาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษแทน หรือไม่ ถ้าโชคดีอาจจะค้นเจอในชื่อของภาษาอังกฤษก็ได้ ในชื่อของภาษาไทยก็ได้นะคะ แต่เดาว่าเขาน่าจะเป็นพืชที่ปลูกได้ยากในประเทศไทยเนาะ เพราะเขาชอบในสโนว์ในหิมะ เกิดในหิมะนะคะทีนี้มันก็กลับไป ทีนี้มันก็จะมีรูปอีกรูปหนึ่ง อันนี้เป็นรูปที่แบบถ่ายมาเองเนาะ ผมอยากลองดูว่าค้นหาเจอไหมนี่ search สแกนแป๊บเดียวนะคะ ขึ้นมาเลย ต้นนี้คุ้นหน้าคุ้นตาของคนไทยอยู่แล้วเนาะ แต่ลองเอามาค้นดูนะ มีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะคะ นี่มีขายใน Shopee ด้วย นะคะ เจ้านี้ชื่อว่าริบบิ้นชาลีด่าง นะคะ มีวิดีโอใน YouTube ด้วยนะคะ เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ยมีแหล่งขายด้วยนะ ก็แสดงให้เห็นว่าพืชชนิดนี้น่ะเป็นที่นิยมในประเทศไทยเนาะ ก็จะหาข้อมูลได้ง่ายหน่อยนะคะ ไม่ต้อง search หลายหลายขั้นตอน เนี่ยค่ะ มีเว็บไซต์วิธีการเพาะปลูกแล้วก็ วิธีการดูแลรักษาด้วยนะคะ เราอยากต่อยอดอะไรก็คลิกลิงก์เข้าไปดูได้เลยนะคะ ง่ายๆเลย นะคะ ง่ายไหมคะ เป็นไงบ้าง เนาะค่ะสำหรับวันนี้แหม่มก็จะมาแนะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับสายค้นหาหรือสายขี้สงสัยหรือสายรักต้นไม้อย่างแหม่มนะอยากรู้ชื่อต้นไม้เอาง่ายๆเลยก็คือ save จากอินเทอร์เน็ต save รูปแล้วก็หรือถ่ายรูปมาก็แค่นี้เราก็จะได้เห็นอะไรเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ต้องตามถามคนนู้นคนนี้ให้วุ่นวายนะคะ ง่ายๆแค่นี้เอง สำหรับวันนี้นะคะแหม่มก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ